ไปกันที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ ชมรมครู อาวุโสสุราษฎร์ธานีค่ะ ก็จัดกิจกรรมขึ้นมานะคะ งานวันครูอาวุโสและการประชุมใหญ่สามัญประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ ที่ห้องศรีวิชัย โรงแรมวังใต้อำเภอเมือง จังหวัดสุราษฎร์ธานี ชมรมครูอาวุโสสุราษฎร์ธานี กำหนดให้วันที่ หนึ่ง ตุลาคมของทุกปี เป็นวันครูอาวุโส โดยจัดกิจกรรมงานวันครูอาวุโส และการประชุมใหญ่สามัญประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อให้การบริหารและการดำเนินงานของชมรมเป็นไปอย่างเป็นไปตามเป้าหมาย
ค่ะ
โดยมีอาจารย์ล้วนรอดทองเป็นประธานในพิธีเปิดพร้อมด้วยนายสมมาตรแสงสุวรรณประธานชมรมครูอาวุโสสุราษฎร์ธานี และครูอาจารย์สมาชิกชมรมกว่า สามร้อย ท่านเข้าร่วมกิจกรรมค่ะ
ค่ะสำหรับชมรมครูอาวุโสสุราษฎร์ธานีเริ่มก่อตั้งมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด เกิดจากการรวมตัวของผู้ที่เคยประกอบอาชีพครูหรือบุคลากรทางการศึกษามาก่อนได้มีโอกาสร่วมพบปะเสวนาปัจจุบันมีสมาชิก หนึ่งพันยี่สิบเอ็ด รายนะคะสำหรับการดำเนินงานของชมรมในปีที่ผ่านมาได้ส่งเสริมสนับสนุนด้านสวัสดิการสมาชิกได้แก่กิจกรรมการเยี่ยมสมาชิกที่เจ็บป่วยกิจกรรมนันทนาการเผยแพร่ความรู้ด้านสุขภาพและด้านอื่นๆที่เป็นประโยชน์ด้านการส่งเสริมสนับสนุนด้านการศึกษาได้แก่การจัดหาทุนการศึกษาเพื่อมอบให้แก่โรงเรียนในพื้นที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีด้านการส่งเสริมศิลปวัฒนธรรมได้แก่การจัดกิจกรรมส่งเสริมประเพณีท้องถิ่นและวันสำคัญต่างๆตลอดจนกิจกรรมการสร้างความรักความผูกพันความสามัคคีในหมู่คณะภายใต้วิสัยทัศน์ที่ว่าครูอาวุโสทุกคนมีสุขภาพอนามัยที่ดีมีอายุมั่นขวัญยืนมีความสุขเหมาะสมตามวัยสามารถสร้างคุณประโยชน์แก่ครอบครัวและสังคมได้ตลอดไปค่ะ
นอกจากนี้ภายในงานประกอบด้วยพิธีการบูรพาจารย์รำลึกถึงความสำคัญของครู ตลอดจนการมอบโล่เกียรติคุณแด่ครูผู้สร้างคุณประโยชน์ต่อสังคมจำนวนสองท่าน เพื่อยกย่องเชิดชูเกียรติผู้ผู้อุทิศตนและเป็นแบบอย่างที่ดีมาอย่างต่อเนื่องค่ะ